เราก็เริ่มไปแล้ว ดวงบุญกว้างใหญ่ใสสว่างมากสามฟ้ากรอบ วิมานสามสิบโยชน์บริวารหนึ่งพันปิดประตูอบาย หนาแน่นแน่นหนาเข้าไปอีกแสนกับ ขออนุโมทนาสาธุการ กับพวกเราทุกๆท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ เราก็จะสร้างบารมีกันต่อไป มาถึงที่เรียกว่า ใจนั้นต้องสำรวมระวังเห็นตามอารมณ์ว่าไม่งามรู้จักประมาณในการบริโภคมีความเพียรมารจึงจะรังควานไม่ได้ เพื่อเอารูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติของเรานั้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้น จะมีข้อคิดที่ว่านักสร้างบารมี ก็มุ่งอย่างเดียวว่า จะต้องมีนิสัย ในทานในศีลในภาวนาเนี่ย ในทานในการให้ทานเนี่ยต้องให้จนเป็นนิสัย ในศีล ก็จะต้องทำเป็นนิสัย ในภาวนา ก็จะต้องทำให้มากจนเป็นนิสัยเป็นสันดาน แล้วหวังผล ของทาน หวังผลของศีล หวังผลของภาวนา ที่จะติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าอย่างยิ่ง มีเป้าหมาย เพียงแค่นั้น คือในการเกิดมาเนี่ยก่อนจะตาย จากชาตินี้ไปก็จะต้องมีนิสัย ในการทำทานในการรักษาศีล ในการเจริญภาวนาก็ขยายความ ในทานก็วัตถุทาน อภัยทาน ธรรมทาน วัตถุทาน วัตถุทานก็ มี ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอน ประทีปโคมไฟที่อยู่อาศัย อภัยทานก็ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ใครล่วงเกินก็ยกโทษให้ ให้อภัยยินดีที่จะให้อภัยเพื่อหวัง ผลของอภัยทานคือความไม่มีภัยติดตัวไป กว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมต้องไม่มีภัย ธรรมทานแสดงธรรม ตามที่ได้ยินได้ฟังแสดงธรรมตามที่ได้เคยศึกษามาแล้ว ด้วยหวังว่า ไม่ต้องการ คำยกย่องสรรเสริญไม่ต้องการลาภสักการะ ไม่ต้องการต้องการบุญ ต้องการปัญญาบารมีเท่านั้น และหวังผลว่าเราจะได้ทรัพย์สมบัติ เราจะได้รูปสมบัติ เราจะได้คุณสมบัติเท่านั้นเองเกิดมา ไม่ต้องหวังอย่างอื่น ไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้น ขยายความไปจนกระทั่งถึงบารมีสิบ บารมีสิบประการเนี่ย คือทานศีลภาวนาขยายไปก็เป็นบารมีสิบ มันจะต้อง มันจะต้องเป็นนิสัยหรืออัธยาศัยหก ย่อลงมาก็อัธยาศัยหกคืออโลภะอโทสะอโมหะก็คือทานศีลภาวนานั้น เนกขัมมะชาศัยนิสรณชาศัยและวิเวกชาศัยเนกขัมมะก็คือบวชทั้งกายและใจ นิสรณนิสัยอยากจะออกจากการเวียนว่ายตายเกิด และวิเวกชาศัยสงัดจากกาม สงัดกายสงัดใจหรือสงัดจากกามสงัดจาก อกุศลธรรมทั้งหลาย เกิดมาเนี่ยมันต้องการตรงนี้ ไม่ต้องการอย่างอื่น เพราะฉะนั้นให้นักสร้างบารมี อันที่พระอาจารย์ว่าไปแล้วว่าลักษณะมหาบุรุษเมื่อวานนี้ ถึงข้อที่เก้าที่ ไม่มีความโกรธไม่มีความแค้นใจ ให้อภัย มีเมตตา จนเป็นนิสัย เพื่อหวังอานิสงส์คือผิวพรรณวรรณะดุจดังทองคำ มันต้องมีความคิดอย่างนี้ มันต้องมีหวังว่าเราจะสร้างความดีอย่างนี้เป็นนิสัย และเราจะได้ผลของการกระทำอันนี้ ทำไปเรื่อย พระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อเรากระทำกรรม ภวัคคพรหมต่ำนักเมื่อเรากระทำกรรมจักรวาลแคบนัก โอ้โห ขนาดนั้นวันนั้นนี่ชาติเดียวมันไม่พอ ระหว่างที่เราจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย เราก็จะต้องทำทุกบุญตามที่หลวงพ่อทำแล้วก็ชั่วโมงนั่ง ชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเนี่ยสำคัญที่สุด ของชีวิตมนุษย์เนี่ย ทุกบุญของหลวงพ่อเอาแค่นั้นพอเลย หรือหย่อนลงมาอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยทานศีลภาวนาเป็นนิสัยหวังผล ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เราต้องการ ก็คือนิสัยในทานศีลภาวนาและผลของทานศีลภาวนาคือ ทรัพย์สมบัติรูปสมบัติคุณสมบัติเท่านั้น แต่ละวันวันคิดแค่นี้ พอ ให้สมปรารถนาญาติโยมรวยเร็วกระแสงรวยแสงอันดับหนึ่งถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ